เด็กๆ ใครดูออกบ้างว่าข้อ 20 ทดสอบเรื่องอะไร tense รู้ได้ไงว่าเป็น tense น่ะ มันทำไมคะ มันเปลี่ยนรูปไปเรื่อยๆตาม tense นะคะ งั้นใครบอกได้บ้างว่า tense ไหนบ้าง พี่ไม่สอนแล้ว เพราะพี่สอนแล้ว เงยหน้า 1 tense ไหน present อะไร present sim 2 tense ไหน present แน่นอนเพราะเป็น R ถูกป่ะ present อะไร present อะไร present sim เอ้า present sim เหมือนกัน แล้วทำไมไม่เหมือนข้างบนล่ะ เก่งมากครับ ดีเพื่อนในห้องตอบได้เป็น present sim passive ค่ะ passive ค่ะ เอ๊ะ ใครยังจำได้พี่พิชชี่สอนแล้ว ถ้าเป็น passive ต้องดูว่าประธาน ประธานต้องแปลว่าอะไรประธาน ถูกใครกระทำถูก verb กระทำหรือเปล่านะคะ โอเค ข้อ 3 เด็กๆค่ะ have uploaded tense ไหน ดูตัวแรกก่อน ตัวแรกบอกว่าเป็น present past หรือ future เร็วบอกมา present อะไรอะ perfect เก่งมาก ตัวที่ 3 ค่ะ เร็ว past แน่นอน past อะไรวะ เก่งมากครับ past perfect continuous เฮ้ย เด็กโรงเรียนนี้ประทับใจอ่ะ เก่งจัง อันสุดท้ายใครบอกได้ future อะไรอ่ะ future continuous ค่ะ เงยหน้าห้ามดูอะไรเลย เจอข้อสอบ tense ให้ดู 3 เรื่องดูอะไรบ้าง 1. ประธาน 2. คำบอกเวลา 3. Active passive หาประธานให้เจอของประโยคข้อ 20 ใครเจอประธานบ้างบอกมา ประโยคมันขึ้นต้นหลัง in addition หนูเห็น in addition ไหมลูก ประโยคมันขึ้นว่าประมาณ 500,000 กว่าชั่วโมงของวิดีโอ แล้วก็ every day จบแค่นี้เลยประโยคเงยหน้าค่ะ ใครบอกได้บ้างว่าประธานคืออะไร 500,000 ชั่วโมงของวิดีโอค่ะ นี่คือประธานทั้งหมด ใครบอกได้บ้างว่าคำบอกเวลาคืออะไร every day คำบอกเวลาเก่งมาก ใครรู้บ้างว่า every day เป็นคำบอกเวลาของ tense ไหน present อะไร present อะไร simple อุ้ยตายตาย present simple ก็ต้องดูเพราะมี2 present simple อะลูกเงยหน้า อันอื่นตัดทิ้งเลยนะ อันอื่นตัดทิ้งเลยนะ ตัดทิ้งหมดเลย เหลือ 2 อัน present simple มี 2 อันนะลูก มันมี active กับ passive เราต้องกลับไปดูเลยคะ ประธาน ประธานคืออะไรนะ วิดีโอ วิดีโอนั้นอัปโหลดตัวเองได้ หรือว่าถูกอัปโหลดคะ ตอบข้อไหนคะ เก่งมากค่ะ